สวัสดีค่ะ พบกับช่อง WiWi Channel อีกแล้วนะคะ วันนี้เรามีเคล็ดไม่ลับมานำเสนอ หลายครั้งเราซื้อกล้วยหอมมาใช่ไหมคะ แล้วก็กินไม่ทันเนอะเพราะว่าหวีมันใหญ่เกิน มีวิธีการเก็บกล้วยหอมยังไงไม่ให้กล้วยหอมดำหรือช้ำค่ะ เราก็เอาเกลือนะคะ ใส่น้ำลงไปเพื่อจะล้างกล้วยนะ กล้วยส่วนใหญ่ที่เขาขายเนี่ยเขาจะบ่มแก๊สนะคะ เลยต้องใช้เกลือในการล้างแก๊สออกให้หมด โดยเฉพาะที่ขั้วของมันนะ พอล้างสักครู่ใช่ไหมคะ เราก็ทำการเอาขึ้นมาเช็ดให้แห้งเลยนะคะด้วยทิชชู่ แล้วเราก็หั่นกล้วยหอมทีละลูกทีละลูกเลยนะคะ นั้นเราก็ใช้แรปนะคะที่แรปอาหารนั่นแหละค่ะ เอามาพันกล้วยเลยนะ พันไม่ให้อากาศนะคะเข้าไปเลยนะคะ ให้พันให้แน่น ๆ ตรงหัวท้ายนี่นะคะ ต้องระวังไม่ให้อากาศเข้าไปเลยค่ะ พยายามแรปให้เรียบร้อยนะคะ นี่นะคะ พอเราแรปแล้วนะ เราก็จะสามารถทยอยกินได้เลย เพราะกล้วยนี่ก็จะอยู่ได้นานแล้วก็ไม่ดำนะคะ เอาไปแช่ตู้เย็นนะ อยู่ได้เป็นครึ่งเดือนเลยจ้า ถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีจ้า